รักแท้ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว เปิด 8 อันดับดาราดัง แต่งงานหลายรอบ เพราะความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน บางคนผิดหวังในครั้งแรก แต่ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอ จนไปเจอคนที่ใช่ จะมีดาราคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 เต๋าสมชาย หนุ่มมาดแมนที่เคยแต่งงานกับนักร้องสาวเสียงดี อย่างสาวนัทมีเรีย แต่ด้วยความต่างและเข้ากันไม่ได้หลายอย่าง เป็นอันต้องทำให้ความรักต้องเลิกลา ต่างคนต่างไปเริ่มต้นรักใหม่ หนุ่มเต๋าก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้แต่งงานรอบ2กับสาวยุ้ยอัฐมาศ แถมมีลูกด้วยกันถึง2คน ชีวิตลงตัวแฮปปี้กว่าเดิม แถมหวานกันตลอดเวลาเลยละจ้า อันดับที่ 7 โบชยาดา สาวหน้าคมตาโต หลังคบหากันมาได้ถึง 2 ปี ก็ประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ กับหนุ่มฟลุ๊กเกิกพล เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2545 และได้มีลูกด้วยกัน 1 คน คือน้องอาชิ แต่สุดท้ายความรักก็ต้องจบลง หลังทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาถึง 5 ปี โดยสาเหตุนั้นมาจากการที่ทั้งสองคนเข้ากันไม่ได้ แม้จะรักกันก็ตาม ไม่เกี่ยวกับมือที่ 3 ตามที่เคยมีข่าวในช่วงนั้นแต่อย่างใด หลงเหลือแต่ความเป็นพ่อแม่และเพื่อนที่ดีต่อกันต่อมาสาวโบก็ได้เปิดใจพบรักครั้งใหม่กับผู้พันแบงค์ และดูเหมือนการแต่งงานรอบ2ครั้งนี้จะทำให้ชีวิตสาวโบแฮปปี้มาก ส่วนอดีตสามีก็มีรักครั้งใหม่เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างเปิดใจทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ แถมเวลาเจอหน้ากันก็มีแต่มิตรภาพดีๆให้กันนั่นเอง อันดับที่ 6 นุกสุธิดา นักแสดงสาวสวย อดีตนางเอกชื่อดัง ได้แต่งงานกับบุญสิทธิ์ธรรมโรจน์พินิจหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของป้อประตูน้ำ ในต้นปี 2547 โดยมีลูกชายด้วยกัน2คน คือน้องปิปโป้และน้องปาแปง หลังใช้ชีวิตคู่มาได้ 5 ปี สาวนุกก็ตัดสินใจหย่าขาดจากพ่อของลูก ก่อนจะตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์รอบ2 ที่ประเทศมาเลเซีย กับมูฮัมหมัดฮากิมบินอาซาฮา และมีลูกชายด้วยกัน1คน คือน้องอดัมนั่นเองจ้า อันดับที่ 5 เกลือกิติหรือเกลือเป็นต่อ พิธีกรและนักแสดงมากความสามารถ ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานรอบ2กับแฟนสาวนอกวงการนามว่ามิ้น หลังจากที่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาคนเก่า เพราะมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องเกิดขึ้น ปัจจุบันบอกได้เลยว่าทั้งคู่หวานหนักมาก และมีทายาทตัวน้อยออกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่อีกด้วย อันดับที่ 4 แมวจีรศักดิ์ นักร้องชื่อดังอย่างหนุ่มแมว ก็เคยแต่งงานกับนิโคเทริโอ เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2547 และมีลูกชายเพียงคนเดียว คือน้องอาชิระ หรือน้องทิกเกอร์ แต่ทั้งคู่ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลากันไป หลงเหลือไว้แค่ความเป็นพ่อและแม่ของลูก โดยปัจจุบันหนุ่มแมวก็ได้แต่งงานกับสาวแหนวอาจารีม่วงพลับ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2552 มีลูกด้วยกันคนเดียว คือน้องแจสเปอร์ โดยมีนิโคเทริโอ อดีตภรรยาเป็นผู้ตั้งชื่อเล่นให้นั่นเอง อันดับที่ 3 นัทมีเรีย นักร้องและนักแสดงสาวสวย หลังจากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับเต่าสมชายมา 2 ปีกว่า ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเลิกลา กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแทน ต่อมาสาวนัทมีเรียก็ได้เข้าพิธีแต่งงานครั้งที่ 2 กับนักแสดงหนุ่มอ้ำอธิชาติชุมนานนท์เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2557 ซึ่งขอบอกได้เลยว่าถึงทั้งคู่นี้จะอายุห่างกัน แต่ความหวานนั้นมีมากมายซะเหลือเกิน แต่ก็น่าเสียดายที่ทั้งคู่ยังไม่มีทายาทเป็นของตัวเองสักที อันดับที่ 2 ชาคริตแย้มนาม พระเอกชื่อดัง อดีตคาสโนวาตัวพ่อ ที่ผ่านการมีความรักมาหลายรูปแบบ ก็ได้ลงเอยแต่งงานครั้งแรกกับนักแสดงสาววุ้นเส้นวิริฒิพา เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2555 ต่อมาหนุ่มชาคริตก็ได้พบรักครั้งใหม่ และแต่งงานครั้งที่ 2 กับสาวแอนภัทธิรารุ่งโรจน์ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2560 ปัจจุบันทั้งคู่ก็มีลูกหนึ่งคน ชื่อน้องโพแย้มนามนั่นเอง อันดับที่ 1 เจนนี่อลภาณป้อมเพชร นางเอกสาวสุดฮอตอย่างสาวเจนนี่ ก็ได้จดทะเบียนสมรสกับชนสวัสดิ์อัศวะเหม เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2556 หลังจากคบหาราว 5 เดือน ก่อนที่จะหย่าขาดจากกันนั่นเอง ต่อมาสาวเจนนี่ก็ได้เริ่มชีวิตคู่ครั้งใหม่อีกครั้งกับหนุ่มมิกกี้นนท์และมีเด็กหญิงตัวน้อยอย่างน้องโนล่าออกมาเป็นแก้วตาดวงใจให้กับทั้งคู่นั่นเองล่ะจ้า